มอเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังบวกกับเครื่องยนต์ แรงม้ารวมออกมาถึง 304 แรงม้า0ถึง100ภายใน 6.5 วิเท่านั้นเอง
ถามว่าเบาะร้อนในบ้านเราได้ใช้ไหมผมใช้นะ เวลาฝนตกอากาศเย็นๆ แล้วแอร์ Lexus ค่อนข้างจะหนาวนะครับเบาะอุ่นจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราได้ อย่างเช่น ไปตีกอล์ฟมา แล้วเมื่อยหลังนะครับ เมื่อยกล้ามเนื้อท่อนบน เปิดเบาะร้อนเลยครับ เหมือนเราเข้าสปาเนาะเหมือน
ใช่
อบไอน้ำค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากๆ
Lexus Auto City.
วันนี้เรามาอยู่กับตัว RX 450 นะครับ ตัวรุ่นย่อยพรีเมียมนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ มันจะแตกต่างกับตัว Luxury ที่เราพาดูคลิปก่อนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเจาะลึกกัน เดี๋ยวพาตามชมมาดูเลยครับ
อันดับแรกนะครับที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือไฟหน้า นะครับ ไฟหน้าจะไม่ใช่ดวงใหญ่ดวงเดียวแล้วนะครับ จะมีไฟหน้าข้างใน 3 ดวงนะครับ แล้วก็มีไฟ Adaptive Base Scan อยู่ตรงนี้ Adaptive Base Scan คืออะไรไฟสูงแหวกหลบได้นั่นเองนะครับ ยังไม่พอนะครับ มีไฟตัดหมอกและไฟ Cornering Lamp อยู่ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้า Spindle Body เหมือนเดิมนะครับ Aerodynamic ดีมาก เก็บเสียงดีมากนะครับ น้องมอสพี่แอบสังเกตนิดนึงครับว่าทำไม RX 450 หลังจากตัว S ถึงต้องมีเครื่องหมายบวกครับ
เครื่องหมายบวกอันนี้คือเป็นตัวของ Plug-in Hybrid นะครับถ้ารถ Lexus พวก NX 450 H Plus เนี่ยหรือว่า
ครับ
RX 450 H Plus เนี่ยคือก็จะสื่อถึงว่าตัวนั้นนะเป็นรุ่นย่อยที่ Plug-in Hybrid สามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้ แล้วก็วิ่งไฟฟ้าล้วนได้
ก็คือ เท่ากับว่ารถคันนี้นะครับ สามารถใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวได้ในระยะทางประมาณ
ใช่
100 กิโลเนาะต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับทำให้ชีวิตประจำวันของเราบางทีไม่ต้องเติมน้ำมันเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าต้องการเดินทางต่างจังหวัดไปได้เลยครับ
ใช่
แล้วก็ไปเติมน้ำมันเท่านั้นเอง ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบันนะครับ
ใช่ครับ ส่วนสเปคตัวของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2.5 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว 350 แต่อย่างที่แจ้งว่ามันเป็นตัว Plug-in Hybrid ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเพิ่มตัวมอเตอร์ด้านหลังมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นหมายความว่ารุ่น 450 จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ ใช่ แล้วก็พอมันมีมอเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังบวกกับเครื่องยนต์ แรงม้ารวมออกมาถึง 304 แรงม้า ถือว่าแรงมากๆใช่0ถึง100ภายใน
ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ
6.5 วิเท่านั้นเอง
body ขนาดนี้นะครับ
ใช่
นี่รถสปอร์ตหรือเปล่า
แรงมาก
ครับ
แล้วก็ตัวล้อนะครับล้อรุ่นนี้จะเป็นได้ขอบ21ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับไซส์เดียวกัน
อืม
ล้อใหญ่นะครับเต็มซุ้มเลย ล้อนี้จะอยู่ในรุ่นของ RX 450 Premium แล้วก็ RX 350 Premium ด้วยเป็นล้อเดียวกันล้อแบบนี้ล้อ21นะครับ
ครับ แอบเห็นนิดนึงครับน้องมอส
ครับ
แอบเห็นว่ายางก็เป็นยาง Made in Japan นะครับไม่ได้เอามาใส่ที่ไทยแน่นอนนะครับแสดงว่ารถของเราประกอบทั้งคันจากญี่ปุ่นมาเลย
ใช่ ใช่ประกอบทั้งคันครับยางแทบจะทุกรุ่นของเราก็คือเป็น Made in Japan หมด
เรียกได้ว่านำเข้าแบบประกอบทั้งคันจริงๆนะครับ
เอา 100% เลย
100%เลยนะครับเป็นบิดยางที่ใส่มาให้เป็น
<laughs> ใช่
Bridgestone Alenza นะครับนุ่มเงียบนั่งสบายแน่นอนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชั่นต่างๆภายในกันดีกว่านะครับ
ตัวนี้มีหลังคามาให้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Luxury นะครับ จะมีราวหลังคามาตรงนี้ แล้วตัวนี้เป็นหลังคากระจกด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในจะเป็นยังไงเนาะ
ได้ครับ
เริ่มจากตัวตรงนี้เลยภายในนะครับถ้าเป็นในรุ่นพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นตัว350หรือว่า450นะครับจะมีบุ Alcantara มาอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆแล้วก็ตัวตรงเบาะ นะครับ มันจะมีบุ Alcantara อยู่ ซึ่งตัวของเบาะหนังเนี่ยถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเราจะได้เป็น semi aniline ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว Luxury นะครับคือความนุ่มก็คือจะนุ่มขึ้นไปอีก ปกติเบาะหนังของ Lexus เนี่ยทุกรุ่นก็นุ่มอยู่แล้วเนาะพี่โอ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือจะนุ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ตัวนี้นะครับมีรองน่องขึ้นมาด้วย มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับตัวรองน่องตัวนี้
ใช่ครับ
สบายมากเลย
ขายาวๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับอันนี้สบายมากนะครับรองน่องได้ถึงข้อพับเลยนะครับ
แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับอันนี้จะแตกต่างกับรุ่น Luxury นิดหนึ่ง
อืม
ตรงที่มันจะมีลายไม้นะครับตรงนี้ เข้ามา แล้วก็ตัวนี้ครับมันจะไม่ใช่ปุ่มกดแบบตัวรุ่นเมื่อกี้ละ รุ่นที่เราพาไปชมกันคลิปที่แล้วนะครับอันนี้จะเป็น Touch Switch Touch Switch คืออะไร ก็คือเวลาที่เราแตะที่พวงมาลัยมันจะมีขึ้นมาที่หน้าจอ Head Up Display เราเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของเครื่องเสียงฟังก์ชันของพวก Adaptive Cruise Control จะไปขึ้นที่หน้าจอนั้นมันทำให้เราไม่ต้องละสายตาลงมาดูหน้าจอตัวนี้เวลาเราขับขี่นะครับว่าเราจะกดฟังก์ชันอะไรซึ่งจะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้อีกด้วย
อืม
แล้วก็ลายไม้ตรงนี้ครับพี่โอต
คัรับ
วนี้จะเป็นลายไม้ที่เป็นลายไม้เกรดตัวท็อปของ Lexus เลยจะอยู่พวกไอตัว ES Premium ตัว RX Premium นะครับตัวนี้ ลายไม้จะค่อนข้างสวยเลย
ผิวสัมผัสดีนะครับ จับแล้วรู้สึกพรีเมียม
แล้วก็อย่างที่แจ้งว่าตัวนี้เป็น ตัว RX 450 นะครับ โหมดการขับขี่ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณสัก4โหมดด้วยกัน คันนี้เราจะสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนก็ได้นะครับ ก็อย่างที่พี่โอแจ้งแล้วแต่การขับขี่นะครับ ของลูกค้าขับขี่เร็วมากเร็วน้อยระยะทางก็จะแตกต่างกันไป นะครับ แล้วก็จะมีโหมดไฮบริดด้วยไฮบริดเนี่ยคือโหมดที่เราก็เหมือนกับรถยนต์ไฮบริดปกติ สมมติเวลาเราไฟหมดอย่างเงี้ยครับ รถยนต์คันนี้ก็สามารถปรับเป็นโหมดไฮบริดได้ นั่นหมายความว่าไฟฟ้าหมดไม่ต้องกลัวเรื่องการกินเชื้อเพลิงเลย เพราะรถก็จะปรับเป็นตัวไฮบริดนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานทั้งระยะทางใกล้ระยะทางไกล ไม่ต้องห่วงว่ามันจะกินน้ำมันรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ นะครับ
ครับแอบเห็นนิดนึงครับน้องมอส ว่าตรงนี้มีปุ่มกด push up แสดงว่าบางชิ้นมันต้องเอาลงได้
ใช่จะเป็นชิ้นหน้านะครับ ตัวที่วางแก้ว อันนี้ถ้าวางแก้วใหญ่ๆใช่
แก้วสูงสูง
ทรงสูงแก้วน้ำต่างๆ ก็คือเอาวางลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะหลุมลงไปอีกนะครับ วางแก้วได้ มันจะไม่มาเกะกะ เวลาเราจะใช้งานฟังก์ชันต่างๆ หรือถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็กด push มันขึ้นมา ตัวที่วางแก้วมันก็จะเด้งขึ้นมา กลับมาที่เดิม
ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ดีมากๆเลยนะครับกับการใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งทางด้านนี้
ใช่
เบาะคนนั่งหน้าซ้ายมี Memory Seat ให้3ตำแหน่ง นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันที่มาในรุ่นของพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าเป็น 350 หรือ 450 ตัวนี้จะเป็นตัวของถอยจอดอัตโนมัติ เราเคยทำคลิปตัวลองระบบถอยจอดอัตโนมัติให้ดูแล้วว่าทำงานดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ทำงานเสถียรมาก ทั้งการถอยเข้าหรือว่าการเอารถออกมาจากซองนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยที่ให้ระบบนี้มานะครับ ค่อนข้างครบ จริงๆพรีเมียมของ RX เนี่ย ระบบเยอะมาก เยอะจนใช้ไม่หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วการตกแต่งอะไรก็พรีเมียมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่านั่งเป็นยังไง
ครับ พื้นนี้ด้านหลัง ครับ
ปึ๊บ เบาะก็จะเป็นทรงเดียวกับตัว 350 แต่ว่าเนื้อสัมผัสจะดีกว่า
ดีกว่านุ่มกว่านะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับปรับเอนเบาะตรงนี้ได้เลย
เนี่ยเป็นไฟฟ้า
เป็นปรับไฟฟ้า สะดวกสบายนะครับ แอบเห็นตรงนี้นิดนึงครับ มีเบาะอุ่นเบาะเย็นให้ด้วย
ในเฉพาะตัวพรีเมียมทั้ง 350 กับ 450 จะได้ตัว
เบาะอุ่นเบาะเย็น
เบาะร้อนเบาะเย็นตัวนี้มา
นะครับ ถามว่าเบาะร้อนในบ้านเราได้ใช้ไหมผมใช้นะ เวลาฝนตกอากาศเย็นๆแล้วแอร์ Lexus ค่อนข้างจะหนาวนะครับเบาะอุ่นจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราได้อย่างเช่น ไปตีกอล์ฟมา แล้ว เมื่อยหลังนะครับเมื่อยกล้ามเนื้อท่อนบน เปิดเบาะร้อนเลยครับเหมือนเราเข้าสปาเนาะเหมือน
ใช่
อบไอน้ำ ค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะครับ
หรือหน้าฝนไป เราอาจจะไปโดนฝนหรือตากฝนมาขึ้นรถมาเปิดเบาะร้อนแป๊บเดียวตัวแห้งเลย
ใช
จะได้ไม่เป็นหวัดอะไรด้วย
่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ
แล้วก็มีข้างๆมีม่านมาให้ด้วยครับในรุ่นตัวนี้ม่าน ปึ๊บ
ม่านบังแดดนะครับ
ใช่เอาไว้เกี่ยว แบบนี้กันแดดกันร้อนกันแดดได้ดีเลยมีสองฝั่งให้เลย
ครับ
จะมีมาในรุ่นพรีเมียมทั้งตัว350แล้วก็450เหมือนกัน
นะครับดูในส่วนของตรงกลาง มีที่วางแก้วให้นะครับ มีที่เก็บของได้อีกนิดนึง
ตัวนี้วางของอะไรได้
ครับ
แล้ว
ถือว่าจัดการพื้นที่มาได้ดีนะครับ
ใช่ แล้วก็คนนั่งด้านหลังนี้เป็น panoramic หลังคาบานใหญ่เลย นั่งข้างหลังก็เห็นวิวทิวทัศน์นะครับแล้วก็มีม่านบังตรงนี้ไม่ร้อน นะครับกลางแดดร้อนๆก็จะไม่ร้อนเพราะมีม่านบังอยู่แล้ว
ครับ
เบาะหลังค่อนข้างสบายเลยในตัว450นั่งเรื่องการนั่งการเอนนอน
พร้อมนอนได้เลย
ใช่ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับ ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านหลังยังให้เยอะเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้จะมีเบาะไฟฟ้าท่อนหลังมาให้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับได้เท่าเดิม ข้างล่างมีที่ซ่อนเงินเมียเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ออปชั่นครับ ปกติแล้วรุ่น Luxury นะครับเราจะกดให้เบาะพับลงไปได้
พับลง
แล้วถ้าเราจะเอาขึ้นเราต้องกดเองแต่พรีเมียมไม่ต้องครับ
เป็นไฟฟ้าเลย
เป็นไฟฟ้าทั้งเอาลงและเอาขึ้นนะครับ เขาก็จะค่อยๆพับลงไปนะครับ และทีเนี้ยเวลาเราจะเอาขึ้นเราไม่ต้องไปดึงเบาะจากทางด้านหน้า
เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
เรากดปุ่มได้เลยนะครับ
ใช่
กดปุ่มตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายนะครับ
แป๊บเดียวก็
ม่านธรรมราชพับได้เหมือนเดิม
บอกขึ้นมาแล้วแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง ครับ
ใช่ ครับ ปิดฝาท้ายเหมือนเดิมเป็นฝาท้ายไฟฟ้า
ครับ
นะครับ ปึ๊บ
มี kick sensor มี memory ตำแหน่งนะครับ
ใช่ เรามาดูรอบคันกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างว่าราคาเป็นยังไงสำหรับตัวนี้
ครับน้องมอสขอดูราคา Lexus RX 450h Plus กันดีกว่าครับ
ตัว RX 450 นะครับตัวก็มี2รุ่นย่อยเหมือนเดิม1เลยคือเป็น Luxury นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 4,720,000 บาทนะครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่นท็อปอยู่ที่ 5,170,000 บาทครับ พิเศษสำหรับจองในงานครับพี่โอ
ใช่ครับ
รับดอกเบี้ย 0% ไปเลย
4 ปี
ใช่
แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ขยาย LXP เป็น 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับฟรีค่าแรงถึง
ใช่
100,000 กิโลเมตรด้วย และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance Service 24 ชั่วโมง
ครับ ภายในวันที่ 6 เมษายนเท่านั้นนะ
เท่านั้นนะครับ
เท่านั้น ครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ RX 450 นะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปคลิปต่อไปเราจะไปพาไปชมอะไรนะครับ ฝากติดตามกันต่อตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Lexus Auto City.